ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย <coughs> มาผมมาพอกัน ชุดล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง โอ้คือเหลี่ยมตาใช่ปะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อปิดอันนี่ครับ มันเหลี่ยมตาเหลี่ยมตาปรับกล้องไหมกันพี่น้องตำผด <coughs> ว้ายสวยๆกะแดดออกกะเริ่มอุ่นๆแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไปจังไดสิไปต่อหรือพ่อแค่นี้ย่ำเข่ากับเขาพี่น้องอันนี้คลิปนี้กะมาด่วนๆให้เลยต่อเนื่องไปเลยบนก็ลงไปแล้วเนาะพี่น้องจักบนจักล่างล่ะแต่ว่ากระสูตรนั้นมันก็ไปเคยสูตรบนก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าตัวนี้มันเป็นล่างมันก็บ่แน่นอนดอกพี่น้องมันก็แล่นขึ้นแล่นลงนั่นล่ะเนาะมันกำหนดแนวทิศทางบ่ได้ดอกเฮาก็ว่าล่างอยู่หั่นล่ะแต่ว่าจักสิเป็นล่างเป็นบนแต่ว่าส่วนมากมันเป็นล่างความหมายเอาเลขล่างมาเฮ็ดก็เลยว่าล่างอย่างเดียวอันทิศทางของมันสิไปเฮาก็กำหนดบ่ได้เนาะมันก็เป็นไปได้เบิดมีความเสี่ยงสูงพี่น้องเล่นหยังก็ระวังมันบ่มีอิหยังที่แน่นอนดอกก็เป็นล่างอย่างเดียวหั่นล่ะ
ส่วนเบญจวรรณวัยยี่ห้าเปลี่ยน
โอ้ยเสียงว่อนี่เนาะพี่น้องโทษทีโทษทีเริ่มอุ่นแล้วแดดแดดออกมาชุดบนก็ลงไปแล้วชุดตารางเนาะชุดล่างก็หลุดพี่น้องหลุดเป็นแถบๆขอโทษขออภัยหลายๆเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ <coughs> ห่วยเลขบ่ถือนี่ <coughs> วัดลงคอบ่ <coughs> โทษทีพี่น้องเออคนบ่ถือเลขมันเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องหน้าคนบ่ถือเลขอ่ะบ่เป็นหยังเลือดนักสู้เฮาก็ไปต่อคือเก่าหั่นล่ะ เอาลง ลงให้ต่อเนื่องไปเลย เดี๋ยวมันสิมี การอั้นการหยังเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ามันสิบ่มีเวลามันสิยาก ก็ลงให้ ต่อเนื่องไปเลยเนาะเพิ่นไปจองไป หยิบลอตเตอรี่คือสิออกมาเลยที่บ่ ก็ให้คือเก่าหั่นล่ะสามหางกันเบิ้ลหางหนึ่ง งวดนี้มันสงสัยสงสัยพี่น้อง ย่านเบิ้ล เพื่อปีใหม่แล้วมันสิเล่นงานเฮาทีหลังก็บ่จัก เออเพราะว่า บางอย่างนี่มันมาบนเด้ บัดนี้มันก็สิแล่นหน้าแล่นหลังก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าทิศทางของมันมันก็เฮ็ดได้ตามสูตรนั่นล่ะพี่น้อง โอ้ก็ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ คอมเมนต์ที่ เป็นกำลังใจให้กะ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆ เอื้อยอ้าย น้าสาว ก็ขอบคุณหลายๆ เพื่อมาแวะเป็นกำลังใจให้เนาะ ก็ คนเฮามันก็มีผิดพลาดกันได้ มันก็ มีถูกมีผิดนั่นล่ะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ ดีแล้วล่ะ มีมาเป็นกำลังใจกันเนาะเฮ็ดหยังมันก็ผิดพลาดคือกัน มันก็มีแนวผิดพลาดเบิด ยามได้มันก็ได้เนาะ มันก็ คือว่าล่ะเฮ็ดตามสูตรก็เฮ็ดเต็มที่แล้ว <coughs> คิดว่า ถ้ามันซื้อได้ก็ฟ้าวไปซื้อไว้เด้อพี่น้องชุดบนชุดตารางเด้อ คิดว่าสิอั้นอยู่ คิดว่าสิอั้นอยู่ฟ้าวลงก่อนเขา เดี๋ยวก็สิว่าไปลอกไปแลกอีกยากเนาะขนาดเลขเจ้าของยังสิว่าไปลอกผู้อื่นอยู่ ก็ชิงลงก่อนช่องเจ้าของนี่แหละเนาะ นั่นแหละก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆให้แหน่พี่น้อง ดันช่องให้นำแหน่บ่ค่อยมีเวลา ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ ก็ช่องน้อยๆ ก็เฮ็ดไปซั่นละ ซ้ำว่างเนาะก็พอ เพื่อว่า เอฟ ซี ได้มาเบิ่ง ได้มาเอาตัวดีตัวเด่น ไปเสี่ยงบ่ต้องรอช่องอื่นเนาะมัน ก็ช่องอื่นก็ไปคือเก่าล่ะคันเพิ่นโทรมาเอาก็ไปคือเก่า ก็บ่ได้ว่าอิหยังดอกก็เจ้าของมีช่องก็เฮ็ดไปซั่นละตามหน้าที่เนาะพี่น้อง ก็มันก็ ช่วงว่างๆก็เฮ็ดไป มันเป็น อาชีพเสริม ว่าก็บ่ทันได้ผ่านดอกพี่น้องก็เฮ็ดไปเพื่อ เอฟ ซี นั่นล่ะ เพื่อได้เห็น บ่ต้องไปรออิหยังก็ เท่านั้นก็มาเบิ่งช่อง เซียนโดยตรงโลดก็ได้ หรือสิไปอื่นๆก็บางทีเพิ่นก็สิยากว่านานลงให้ก็จั่งซี้ ก็ แวะมาเป็นกำลังใจกัน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อ ก็ บ่มีหยังเว้าหลายเนาะเฮาก็ มาทักทายกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาปล่อยต่อ ล่างอย่างเดียวเนาะเอา ไปเบิ่ง ตัวเลขกันเลยครับ นี่แหละ ล่างอย่างเดียว แป๊บหนึ่งปรับขากล้องนะพี่น้อง เอาล่างอย่างเดียว มาตามสูตรพี่น้อง ได้ส่ำใดปล่อยส่ำนั่นละ เลขวิ่งตัวเดียววิ่งสามพี่น้องเอา มักน้ำบอ <coughs> จากที่มาบ่มา เอาไปวิเคราะห์เปรียบเทียบเส้นอื่นๆเนาะ ตัวประกบกับมีห้าสองเจ็ดพี่น้อง ผู้ใดมัก ตัวอื่นก็เอามาใส่ได้ แต่ว่าสามนี่คือว่าสิมาอยู่ดอกพี่น้องมันสิถิ่มไว้ บางอย่างมันก็สามก็เริ่มเดินมาแล้วดิ เริ่มเดินมาแล้ว มันสิถิ่มสามมาลงล่างก็บ่จักเนาะเอา ผู้ใด มักตัวใดก็เอามาใส่สามนี่พี่น้อง จับคู่ก็ได้ สามห้าสามสอง สามเจ็ดกันเบิ้ลพี่น้องกันกันกัน มันเฮ็ดเลขมันได้สะสามสองตัวพี่น้องก็เลย ลงไว้เพื่อ มันก็ มันเป็นไปได้เบิด มันมีสามสองตัวงวดนี้ ก็เลย เฮ็ดกันเบิ้ลไว้เนาะ เอา เทียบเอาพี่น้อง <coughs> มักนำบ่ แค่นี้แหละคันมันเข้าก็สิเข้าเท่านั้นล่ะพี่น้องงวด งวดสามสองก็มันออกอิหยังสองสามหรือสามสอง เนี่ยงวดนี้มันก็มาอีกแล้ว สองสามสามสอง เพราะว่ากัน สามห้าก็งามอยู่พี่น้องงามอยู่ ก็งามทุกหางอ่ะล่ะเอามันแบบ ถ้าผู้ใดว่าบ่มีตัวไหนเอามาใส่ได้บ่เอาจับมาใส่เลยพี่น้อง นั่นล่ะเฮาก็ เฮ็ดเป็นเพื่อ เพียงแนวทาง มันก็ผิดพลาดได้ทุกอย่าง เราก็เล่นอย่าให้มันเกินกำลังมันสิเดือดร้อนพี่น้อง คาดหวังหลายก็บ่ได้ดอก บัดเฮาสิเอามันก็หลุดซะ บัดยามบ่เอาเขาดีดีเนาะพี่น้องคิดว่าอยู่ดอกอ่านใส่ใจพี่น้องนั่นล่ะก็คือกันนั่นล่ะพี่น้อง ยามเผลอๆซื้อน้อยๆบัดได้น้อยๆบัดว่าสิเอาคักๆบัดหลุดซะเนาะ มันก็ โชคมีส่ำนั้นล่ะไว้ถิ่มใส่โชคโลดพี่น้อง เฮาบ่มีโชคมีลาภซื่อๆนี่ล่ะบ่มีดวง เนาะเดี๋ยวมันสิได้ของมันเอง งวดนี้ว่าสิล้างปีเก่าให้ ฉลองปีใหม่ วันที่สอง คิดว่าสิฉลองให้ได้สามตัวพี่น้อง เดี๋ยว มีหยังคืบหน้าเดี๋ยวสิมาลงคลิปต่อไป เอา สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีลาภ ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ